เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา ของพ่อสิงหากันเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่สองเด้อพี่น้องงวดแรกกับบ่เข้าหลุดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออก เลขบนออก30เลขล่างออก91นี่พี่น้องนี่ละผล ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ สีแดงๆนี่เป็นเลข6ตัว สีดำนี่ก็เป็นเลข4ตัว3ตัว2ตัว3ตัว เนาะพี่น้องเนาะ ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ ส่วนของพ่อ สิงหานี่งวดแรกนี่ก็บ่เข้าพี่น้องหลุดล่ะ เพิ่นให้61มันออก91เนาะพี่น้องเนาะนี่บ่เข้า มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อม เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดล่ะพี่น้อง เลขกันเลข10คู่บ่มีจักโตพี่น้อง เลข10คู่บ่มีจักโต เพิ่นก็ยังเขียนบอกมาอีกอยู่ เอาไปจัดหาห้าน้อยได้ก็ยังว่าอีกอยู่ มันคันให้ลาวก็คือให้ลาวเนาะพี่น้องเนาะ อย่าคิดมาให้ทั้ง เอาทั้งลาวทั้งเงินห้าน้อยเนาะคันให้ลาวก็คือให้ลาวโลด บ่ต้องเขียนบอกว่าจัดห้าน้อยได้มันจัดบ่ได้หรอกพี่น้อง เพราะว่าห้าน้อยมันก็ออกกัน หาเทียหุ่นเนาะพี่น้องเนาะหาสี่เทียหาเทียหุ่น คันให้ลาวก็คือให้ลาวโลด คันได้เบิ่งคลิปนี้ก็ พ่อก็ฮู้จักอยู่ดอกเนาะ เพราะว่า พ่อแม่เพิ่น ลางคนเพิ่นก็เล่นบ่เป็นดอกห้าน้อย เพิ่นบ่ฮู้หยังดอก กลับบนล่างกลับพร้อม วิ่ง8ตัวเดียว วิ่ง8ตัวเดียวได้พี่น้องวิ่ง8ตัวเดียวบนล่าง83 84 85 93 94 72 หกคู่ หกคู่นี่เพิ่นวงกลมมัดโอ้เน้นหลายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้มาอีกโอ้ละให้เลขหลาย10คู่ วงกลมตามเพิ่น หกคู่นี่เพิ่นวงกลมหมดเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นตั้งเฮ็ด ตั้งเขียนเอาเด้นี่ เบิ่งแหน่เลขหกคู่วงกลมหมด ปาดเน้นหกคู่ ยังมีตัวรองอีกเด้บาดนี้46 82 73 47 เป็นตัวรองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ให้เลขหลายเนาะพี่น้อง 10 คู่พุ้นนะ เลข 10 งวดที่แล้วให้มา 10 คู่ เลข 10 คู่ฮอดบ่เข้า มีหลักฐานให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ งวดที่แล้วให้มา 10 คู่ก็บ่เข้าพี่น้อง นี่ แอดสิมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนำ เพิ่นให้เลขหลาย เลข 10 คู่ก็ยังบ่เข้าอยู่ เอามาทวนกันพี่น้อง 16 กรกฎาคม 2568 นี่ ลาวพ่อสิงหา บนนี่วิ่ง 8 บนล่างวิ่ง 8 83 84 85 93 94 72 เพิ่นวงกลมเนาะพี่น้อง เพิ่นขีดเป็นตัวเน้นเพิ่นละหกคู่นี่ บาดนี้ตัวรองนี่มี 46 82 73 แล้วก็ 47 นี่พี่น้องนี่ เลข 10 คู่ทั้งหมดทั้งมวลนี่มี 10 คู่ งวดที่แล้วนี่ 10 คู่นี่ก็บ่เข้าพี่น้อง เลข 10 คู่ มีของเก่าให้เบิ่งพร้อมนี่ มาเบิ่งลายมือเพิ่นบาดนี่ นี่ บนล่าง อันกลับบนล่าง เห็นบ่ เพิ่นว่ากลับบนล่าง 10 คู่นี่ 10 คู่นี่บนล่างไปกลับ เห็นบ่ เพิ่นบอกว่ากลับบนล่าง มันสิเป็น 40 คู่เด้ กลับบนล่างนี่สิเป็น 40 คู่ เอาพี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งเลข 10 คู่ งวดที่แล้วนี่ 10 คู่นี่ก็บ่เข้านี่ มั้ง เพิ่นว่าเอาไปเล่นฮานอยนำว่าซั่น เล่นฮานอยได้ เอาไปจัดฮานอยได้ ให้ลาวแล้วจั่งไปจัดฮานอยอีกเนาะพี่น้อง เลข 10 คู่ เอาไหวบ่ไหวก็เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง บ่มักเฮาก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เลขมันหลาย บนล่างไปกลับ 40 คู่เด้อ เอาตามนั้นครับผม เอาขอบคุณพ่อหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา อันที่เว้าไปก็อย่าเครียดอย่าขมเด้อ อันนี้เว้าตามความซื่อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม